สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเรื่องกังหันไฟฟ้าสถิตย์ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กรรไกร สอง ลูกโป่ง สาม ดินน้ำมัน สี่ ดินสอ และ ห้า กระดาษค่ะ ค่ะเราจะนำกระดาษนะคะมาพับเป็นสองทบก็คือแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับมุมบนลงมา เพื่อที่จะทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ตัด เมื่อตัดเสร็จนะคะเราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว จากนั้นเราก็มาตัดที่มุม พอตัดมุมเสร็จก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ทำให้มันสมดุลกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็นำดินน้ำมันนะคะ มาหนึ่งก้อนค่ะ หลังจากนั้นนำดินสอมาปักไว้ แล้วก็นำอันนี้มาวางค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็นำลูกโป่งนะคะ ที่เป่าแล้วมาถูบนศีรษะของเพื่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งอย่างนี้ค่ะ โอ้ย แล้วก็นำมา จ่อบริเวณตรงนี้ค่ะ การทดลองนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
เมื่อถูลูกโป่งกับผม ลูกโป่งจะมีประจุลบเพิ่มขึ้น ลูกโป่งที่มีประจุลบจะผลักประจุลบบนดาวกระดาษด้านใกล้ให้ไปอยู่ด้านไกล ทำให้แขนของดาวกระดาษที่อยู่ใกล้ลูกโป่งมีประจุบวก เมื่อย้ายลูกโป่งไปรอบๆ ประจุลบบนลูกโป่งจะดึงดูดประจุบวก บนแขนดาวด้านใกล้ทำให้ดาวกระดาษหมุนตาม